ขอเป็นกำลังใจให้ชาวภาคใต้ ให้คนหาดใหญ่ทุกคนเลยนะเป็นกำลังใจให้แบบว่ามากๆเลยนะคะแบบ เห็นข่าวแล้วแบบว่าจุกอกมากมันเป็นมหันตภัยมันเป็นอุทกภัยที่ ที่ ที่หนักที่สุดเท่าที่เห็นมาเลยเป็นน้ำท่วมที่แบบว่าหนักที่สุดเลยนะคะแบบ ขอแบบว่าเป็นกำลังใจแบบมากๆเลยอ่ะแบบเจนุกแบบว่าได้ร่วมแบบว่าสนับสนุนเออแบบว่า สมทบทุนแบบตามที่ตัวเองไหวเนาะแบบว่าได้ช่วยภาคใต้ไปนะคะว่าคนหาดใหญ่เนาะก็ขอแบบเป็นกำลังใจแบบอย่างมากๆเลยจริงๆนะคะ อ่ะโอเคค่ะมานะคะวันนี้สามฮานอยนะคะพิเศษปกติและ วี ไอ พี ไหนมีใครชอบเล่นฮานอยไหมนะคะฮานอยเจนุกเข้าทุกวันเลยนะช่วงนี้ฮานอยเจนุกเข้าทุกวันเลยใครอยู่ในกลุ่มอยู่ในบ้านเนี่ยจะรู้ดีเจนุกจะไม่ค่อยมาลงหน้าเพจนะคะ ไม่ไม่ไม่แทบไม่ได้ลงหน้าเพจเลยนะคะใครอยู่ในกลุ่มในบ้านจะรู้ดีนะคะ อยู่ในกลุ่มในบ้านเมื่อวานก็แตกหกศูนย์นะคะวันก่อนก็ห้าหนึ่งอุ้ยเข้าทุกวันเลยวันก่อนก็สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่สี่สี่เข้าทุกวันเลยค่ะฮานอยวันช่วงนี้นะคะฮานอยเข้าทุกวันเลย วันนี้ฮานอยนะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสาม โอเคใครเห็นสามพิมพ์สามมารู้สามเลยมาแน่นอนฮานอยจะดูเข้าทุกวันใครอยู่ในกลุ่มอยู่ในบ้านเนี่ยจะรู้ดี บอกเลยว่าใครอยู่ในกลุ่มเจนุกเนี่ยจะรู้ว่าฮานอยเจนุกว่าปังมากปังไม่แพ้เลยหุ้นเจนุกก็ปัง ใครอยู่ในกลุ่มเนี่ยหุ้น หุ้นฮานอยเนี่ยปังมากนะคะฮานอยหุ้นเนี่ย เข้าเกือบทุกวันเลยนะคะลาวพัฒนาเนี่ยก็เข้าแต่ตัวเด่นเนาะเจาะไปไม่ถึงนะคะลาวพัฒนาเนี่ยตัวเด่นเจนุกมาตลอดนะคะไม่เคยพลาดนะคะตัวรูดตัวเด่นนะคะประเดิมเลยนอยพิเศษ ประเดิมเลยนอยพิเศษบอกใครใครเป็นสายวิ่งสายรูดนะรูดสามเลยค่ะชอบสามมากกับฮานอยวันนี้นะคะ ฮานอยวันนี้ชอบสามเวอร์วังอลังการเวอร์ สามมาเลิศๆเลยสามมาแบบเลิศๆเลยค่ะ อ่า นะคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะโอเค มาสามที่ชอบที่สุดก็คือ สามสองค่ะ ฮานอยเจนุกเข้าทุกวันเลยนะตัวยิ่งตัวรูดเนี่ยรูดทุกวันเลยค่ะ เออ สามสองสองสามนะคะเข้าแบบช่ำๆไปเลยช่ำโบ๊ะไปเลย โอเคอ่ะใครเห็นสามสองพิมพ์สามสองไปที่ชอบเลยนะ นะคะ สามศูนย์ค่ะ บอกเลยว่าเนี้ยสามมาแน่นอนสามมาแน่นอนนะคะสามฮานอยเนี่ยมาแน่นอนค่ะ นะคะ อ่านทุกคนบอกเลยว่าเนี้ยรูดสามฮานอยคือมาแน่นอนหรือว่าใครจะเจาะตามเจนุกได้นะสามสองนะคะสามศูนย์นะคะก็คือว่าตามนี้ได้เลย นะคะ เออคือสามว่าชอบสามมากสามฮานอยนะคะ เออสามารถตามได้เลยนะจ๊ะสามศูนย์สามเก้า นอยพิเศษกับนอยปกติค่ะที่เน้นเลยนะ ที่เน้นเลยนะเน้นนอยพิเศษกับนอยปกติค่ะนะคะ สามศูนย์สามเก้าแล้วก็สามแปดเนี่ยมาแน่นอนบอกเลยอ่ะใครจะเอารับสามตัวพิมพ์คำว่าสามตัวดันคอมเมนต์ขึ้นมา อ่ะสามตัวนะคะที่ชอบเลยวันนี้นะคะก็จะเป็น สองหนึ่งสามค่ะจบ นะคะก็ ถ้าชอบตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะโชคโชคหมั่นๆเด้อ